สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กินเป็นบำบัดโรคภาคจูงมือเข้าครัวนะคะ ก็จะมานำเสนอเมนูอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ซึ่งเมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูที่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ เด็กๆก็สามารถทานได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคไตก็สามารถทานเมนูนี้ได้เหมือนกันนะคะ เมนูวันนี้ก็คือเมนูไข่ยัดไส้นะคะ แต่ว่าตัวไส้ที่เราจะใช้นะคะ ก้อยจะใช้วันนี้จะใช้เป็นไก่สับนะคะ แต่ว่าทุกท่านถ้าสามารถ เปลี่ยนตัวเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ อาจจะบางคนอาจจะชอบทานเป็น ไข่ขาวนะคะ ก็สามารถแอดเป็นไข่ขาวเพิ่ม แต่ว่าตัวแผ่นมันนะคะ แล้วมันเป็นไข่อยู่แล้วเนาะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก้อยก็เลยนำเสนอวันนี้เป็นไก่นะคะ ซึ่ง วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกนะคะ ที่เราบอกไปแล้วนะคะ ก็คือตัวไก่นะคะ ตัวไก่เนี่ยก้อยเลือกใช้ไก่ส่วนหน้าอกนะคะ แล้วก็เรามาสับเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อไก่สับนะคะ จากตลาดหรือว่าจากซุปเปอร์เนี่ย บางทีนะคะ มันจะเป็นไก่ที่เขาปนหนังมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาบดให้เรานะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อล้วนเลยนะคะ เราก็ อาจจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางท่านไม่ชอบเนื้ออกนะคะ เพราะว่ามันแห้งไป แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นส่วนอื่นๆได้นะคะ แต่ว่าขอให้เอามาสับเองนะคะ ก็ถัดมานะคะ คือตัวไข่ที่เราจะเอามาห่อนะคะ ตัวไข่เนี่ยก็จะใช้เป็นไข่ขาวนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะมีไข่แดงผสมด้วยนะคะ แต่ว่าปริมาณเนี่ยก็คือต่อ1เสิร์ฟสำหรับ1คนนะคะ ก็ใช้ตัวไข่ขาวเนี่ย2ฟองนะคะ แต่ว่าใส่ไข่แดงจริงๆอะค่ะ แค่ครึ่งฟองนะคะ ก็คือสามารถทานได้ ที่ทำไมจะต้องใส่ไข่ทั้ง2ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ไข่แดงเลยนะคะ เราจะไม่สามารถห่อไข่เขาได้นะคะ เพราะว่ามันตัวไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ยมันมีความแข็งกระด้างกว่านะคะ ถ้าเราผสมตัวไข่แดงไปนิดนึงนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ปริมาณแค่ครึ่งฟองนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะ เราปกติเราไม่ได้ทานไข่กันบ่อยอยู่แล้วนะคะ ถ้ายิ่งคนเป็นโรคไตระยะท้ายๆเนี่ย เราก็คือจะแจ้งอยู่แล้วว่าไม่อยากให้ทานเป็นไข่แดงใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราใส่เพียงแค่เล็กน้อยนะคะ แค่ประมาณมากที่สุดก็คือครึ่งฟองนะคะ เพื่อให้มันสามารถห่อได้นะคะ ถัดมานะคะในไส้นะคะ ก็คือจะมี ตัวของหอมใหญ่ด้วยนะคะเป็นหอมใหญ่หั่นเต๋านะคะให้ได้รสหวานนะคะแล้วก็ จะเป็นแครอทค่ะอันนี้ก็คือเพิ่มสีสันนะคะเป็นแครอทที่ต้มสุกแล้วนะคะเหมือนเราต้มเพื่อเอาโพแทสเซียมออกนะคะแล้วก็ปริมาณที่ใช้นะคะก็ใช้ในปริมาณน้อยๆนะคะเพื่อให้ได้สีสันเฉยๆนะคะแต่ว่า ตัวโพแทสเซียมก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ถัดมานะคะไข่ยัดไส้ก็จะต้องมีมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะอยู่ในสูตรที่ต้องใส่นะคะเราก็เลยใส่ในปริมาณน้อยๆนะคะเพื่อให้มันอย่างน้อยเนี่ยได้ตามสูตรของต้นฉบับนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะที่เราใช้กันก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมีปริมาณที่จะไม่เกินสำหรับ1มื้อนะคะตัวปริมาณโซเดียมนะคะก็สามารถดูได้จากสูตรนะคะที่ก้อยแนบไว้ให้ด้านล่างนะคะถัดมาก็คือจะเป็น ตัวนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ ถัดมาเป็นซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวนะคะก็จะมีปริมาณบอกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถทำตามสูตรได้เลยนะคะโซเดียมไม่เกินค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะอาจจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะหรือถ้าใครมีปัญหาเบาหวานนะคะจะใช้เป็นน้ำตาลเทียมก็ได้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบรสหวานเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหวานเนี่ยมันจะได้มาจากทั้งตัวหอมใหญ่ที่เราใส่แล้วนะคะแล้วก็ได้มาจากตัวซอสมะเขือเทศแล้วบางส่วนนะคะ ผักโรยนะคะที่เราจะมาตกแต่งนะคะก็คือจะเป็นตัวผักชีนะคะอันนี้ใช้เพื่อตกแต่งเฉยๆนะคะวางด้านหน้านะคะแค่ประมาณ 1-2 ใบนะคะแล้วก็กระเทียมสำหรับผัดนะคะให้หอมนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะถ้าใครชอบหอมหน่อยก็อาจจะใส่ปริมาณที่เยอะขึ้นหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันค่ะน้ำมันพืชนะคะ รวมถึงอันนี้จะเป็นซุปใสนะคะเป็นน้ำสต๊อกที่เราเคยสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็จะใช้สำหรับในกรณีตอนผัดนะคะรวมถึงตอนจะเอามาห่อตัวไข่นะคะถ้าสมมุติว่า เราใส่ไข่แดงน้อยใช่ไหมคะมันมีความกระด้างของไข่ขาวเนี่ยเราสามารถใส่ตัวน้ำสต๊อกเพิ่มลงไปได้นะคะให้มันนุ่มคล้ายๆเวลาเราทำไข่ตุ๋นนะคะแล้วก็สุดท้ายคือพริกไทยนะคะอันนี้เป็นพริกไทยแล้วแต่เลยบางคนอาจจะใส่เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะคะหรือเป็นพริกไทยเม็ดอันนี้ข้างในจะเป็นพริกไทยเม็ดนะคะแล้วก็ ตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้ว แต่ชอบนะคะว่าจะชอบรสชาติเผ็ดประมาณไหนนะคะถ้าทำให้เด็กๆทานนะคะก็อาจจะใส่น้อยๆหน่อยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเด็กๆจะทานไม่ได้นะคะก็ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเริ่มกันที่การผัดไส้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกันทีหลังนะคะเริ่มต้นผัดไส้นะคะก็ เปิดเตากันก่อนนะคะ ให้เตามันเริ่มร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวน้ำมันนะคะ ประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้นะคะ เพื่อผัดไส้นะคะ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมนะคะ กระเทียม ถ้าใครชอบกระเทียมแบบว่าหอมๆนะคะ ก็ใส่ปริมาณเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ ผัดให้พอ สุกเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันเริ่มสุกนิดนึง โอเคค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ ก็เราก็จะใส่ไก่สับนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาให้ใกล้สุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ผักนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เด็กๆจริงๆก็ชอบทานนะคะ พอไก่เริ่มสุกนะคะ ก็ใส่ผักอื่นๆได้เลย หอมใหญ่นะคะ ใครชอบทานหอมใหญ่เยอะหน่อยก็ใส่ได้เยอะนะคะ จะช่วยให้หวานด้วยค่ะ แล้วก็แครอทนิดเดียวนะคะ เพิ่มสีสัน นะคะ ให้มีสีสวยสดๆนะคะ มะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็ใส่น้อยๆนะคะ เอาแค่สีเนาะ ใส่น้ำซุปน้ำสต๊อกของเรานะคะ ลงไปด้วยนะคะ 1ช้อน เพื่อให้ไส้ของเราไม่แห้งเกินไปนะคะ กลิ่น หอมแล้วนะคะ แล้วก็ ให้เราปรุงรสได้เลยนะคะ เราจะใส่ ตัวซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คำนวณโซเดียมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นช้อนชาเนาะ เราก็จะใส่ประมาณ ช้อนชาครึ่งนะคะ ก็คือประมาณถ้าเทียบแล้วจะเท่ากับครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ช้อนชาครึ่ง แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็น้ำตาลทรายนิดเดียวค่ะ แค่ปลายช้อนประมาณ1/3นะคะ ช้อนชา พริกไทยค่ะ อันนี้ขออนุญาตใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบทานพริกไทยนะคะ พริกไทยก็จะให้แบบ กลิ่น ที่ ฉุนดีนะคะ แล้วก็ได้รสชาตินะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้ตัวหอมใหญ่เขาเริ่มสุกนะคะ โอเค ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย หอมใหญ่สุกแล้วนะคะ ไก่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราก็จะได้ไส้นะคะ ก็ตักพักไว้นะคะ ตักใส่จานพักไว้ โอเค อันนี้นะคะตัวไส้ของเรานะคะ ได้ตัวไส้ของไข่ยัดไส้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถัดไปเราจะมาทำตัวไข่สำหรับห่อกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็สำหรับนะคะ พอเราเตรียมไส้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำตัวไข่ที่ห่อนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยที่เอาไข่นะคะ อันนี้เราแยกไข่แดงออกแล้วส่วนหนึ่งนะคะ จะเหลือแค่ไข่แดงครึ่งฟองกับไข่ขาว2ฟองนะคะ แล้วก็เราก็ ใส่ตัวน้ำสต๊อกนะคะ เพิ่มอีกสักประมาณ เกือบช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อที่ให้มันนุ่มนะคะ แล้วก็ตีนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นคนไข้โรคไตใช่ไหมคะก็อาจจะเพิ่มตัวซอสอื่นๆแบบ ไม่ได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเกิน limit ที่ก้อยคิดมาให้แล้วนะคะเพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในตัวไส้ไปหมดแล้วนะคะแต่ถ้าสมมุติทุกท่านท่านใดแบบอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราก็อยากให้ไข่เรามีรสชาตินะคะก็ อาจจะลดเครื่องปรุงบางส่วนที่อยู่ในตัวไส้ลงนิดนึงนะคะแล้วก็มาเติมเป็นซีอิ๊วขาวในนี้สักประมาณ1/3ช้อนชาก็ได้นะคะเพื่อที่ให้แบบไข่มันก็มีรสชาติไปด้วยนะคะ เราตีคนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหรือสมมติว่าถ้าไม่ได้รสของความเค็มเราอาจจะเพิ่มเป็นตัวพริกไทยนิดนึงก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะเพราะว่าพริกไทยไม่มีผลกับโซเดียมนะคะ อันนี้เราตีผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเริ่มนะคะ เปิดเตานะคะ รอให้เตาร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำตัวแผ่นตัวไข่นะคะ ถ้าเราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะก็จะทำตัวไข่เนี่ยได้ง่ายกว่านิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดกระทะนะคะแต่ว่าถ้าใช้เป็นกระทะก้นลึกนะคะกระทะจีนนะคะก็อาจจะต้องใส่น้ำมันแบบเยอะหน่อยแล้วก็ให้น้ำมันทั่วๆนะคะอันนี้เราก็ใส่น้ำมันประมาณสัก1ช้อนนะคะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ ตะแคงกระทะนะคะ ให้กระทะแบบมีน้ำมันทั่วถึงกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระทะเทฟลอนเป็นอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยติดกระทะนะคะ แต่ต้องมั่นใจว่ากระทะร้อนนะคะ อันนี้ร้อนแล้วนะคะเราก็ ใส่ตัวไข่นะคะอาจจะต้องเอานี้ออกนิดนึง ต้องดูนะคะอาจจะใส่ไม่หมดนะคะ โอเค แล้วก็ ตะแคงกระทะนะคะ ใส่เพิ่มนิดนึงตรงกลางมันบางไปนะคะ โอเค พอเราทิ้งไปสักระยะนะคะ เดี๋ยวรอให้ด้านล่างนะคะ เขาเริ่มสุกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพลิกทีเดียวนะคะ อาจจะแซะๆดูเห็นไหมคะ พอเป็นกระทะเทฟลอนก็จะง่ายมากนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ อาจจะต้องเริ่มพลิกแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไม่ผสมไข่แดงเลยนะคะ หรือแบบไม่ได้ใส่น้ำสต๊อกเพิ่มเลยนะคะ มันจะแตกไปแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างตรงไหน อย่างอันนี้นะคะ ตรงไหนที่แบบ มีไข่ขาวปนอยู่เยอะนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันจะแบบแตกง่ายนะคะ เราก็พลิกฝั่งนะคะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ ถ้าใครชำนาญนะคะ กระดกกระทะเลยค่ะ อันนี้ทำไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่สามารถจริงๆ ชึบ มาแล้วนะคะ หนึ่งด้านของเรา โอเค สีก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ มีแบบสีเหลืองอ่อนๆปนนิดนึงนะคะ ขอบก็จะกรอบๆนะคะ เพราะว่าเขามีไข่ขาวเยอะนะคะ ก็จะมีความกรอบของไข่ เดี๋ยวรอให้อีกฝั่งหนึ่งเรา สุกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มเอาไปห่อไส้ที่เราเตรียมไว้ได้นะคะ อันนี้นะคะก็สุกทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สีเหลืองนวลนะคะ แล้วเราก็เอาจานนะคะ เตรียมไว้สำหรับห่อนะคะ ชึบ มา ชิง อุ๊ย ฝั่งนี้ดีกว่า ร้อยนะคะ ไส้นะคะที่เราผัดเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าปริมาณไส้ที่เราผัดมันเยอะนะคะ ก็อาจจะทำเพิ่มอีกสัก1แผ่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ให้พอดีพอดีให้ห่อได้นะคะ โอเค
ต้องรีดดูขาด แบบ จะทำไง
ทับยังไง อึ๊บ อึ๊บ
โอเคสวย ได้
นะ เชฟ อันนี้เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งนะคะโรยหน้านิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็ เป็นต้นหอมนะคะเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็หรือถ้าใครจะแบบทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็บากนะคะ แล้วก็เปิดก็ได้นะคะ เพื่อแบบว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไข่ยัดไส้นะคะ ไก่สับที่ก้อยได้ สาธิตวิธีการทำมาแล้วนะคะ หน้าตาเหมือนแบบอาหารคนทั่วไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบว่าเป็นโรคไตแล้วแบบโอ๊ยไม่มีอะไรทานเลยนะคะ สามารถทำเมนูแบบนี้นะคะ ทานได้เลยนะคะ จะเปลี่ยนตัวไส้บางคนอาจจะทานเป็นเนื้อสัตว์อื่นก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ฝากเมนูนี้ไว้นะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ สามารถทำตามได้อย่างง่ายๆนะคะ เมนูนี้ค่ะ ไข่ยัดไส้ไก่สับค่ะ นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะ ในหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะ ในส่วนตรงนี้มันจะมีโบนัสพิเศษนะคะ ซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ7วัน7วันเลยนะ สัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ความดัน หัวใจ มะเร็งนะคะ แล้วก็โรคอ้วนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.